ครับสวัสดีครับผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยครับวันนี้เก็บมาเล่าออกมาฝากครับในบรรยากาศสัญจรนะครับวันนี้ มาที่เขื่อนลำปาวไลฟ์สไตล์ของเรานะครับก็คือมาท่องเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็พาทีมงานให้สนุกสนานกับการได้ท่องเที่ยวนะครับวันนี้เก็บมาเล่ามาฝากของผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยจะมาเสนอในหัวข้อจรรยาบรรณข้อที่หกนะครับไม่ลดหรือเสนอที่จะลดค่าบำเหน็จเพื่อเป็นการจูงใจให้เอาประกันชีวิตนะครับ เลยนี่มุกที่ได้ยกมือสวัสดี
คนละ
โอเคสวัสดีครับวันนี้เก็บมาเล่าออกมาฝากผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยนะครับวันนี้จะมา สัตว์บรรยากาศสัญจรที่หาดริมปาวนะครับก็เป็นเขื่อนที่เป็นเขื่อนใช้ อุปโภคบริโภคเกี่ยวกับ การทำการเกษตรนะครับวันนี้เก็บมาเล่ามาฝากผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยอยากจะแนะนำให้ ไม่ทำประกัน ไม่ลดหรือที่จะเสนอลดค่าบำเหน็จเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เอาประกันชีวิตนะครับตัวแทนหลายท่านออกไปหวังอยากจะได้ยอดได้เป้าหมายในการทำประกันชีวิตแต่ท่านไปลดค่า บีค่าบำเหน็จก็คือค่าคอมมิชชั่นให้กับคุณลูกค้าข้อเสียของการลดค่าคอมมิชชั่นคืออะไรรู้ไหมครับคุณลูกค้าครับคือเมื่อเวลาคุณลูกค้าจะเรียกใช้ตัวแทนคนนั้นเนี่ยเขาจะบอกบ่ายเบี่ยงคุณลูกค้าไปต่างๆนานาเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีรายได้จากท่านแล้วเขาไปลดให้กับท่านหมดถ้าท่านจะซื้อประกันกับตัวแทนประเภทนี้ ท่านคิดพิจารณาให้ดีนะครับปีสองปีสามปีสี่ท่านจะได้รับการบริการที่ดีไหมหรือไม่ไม่นะครับเขาจะบ่ายเบี่ยงท่านแต่ถ้าท่านทำประกันกับตัวแทนที่ตรงไปตรงมาถูกต้องตามกฎระเบียบตามกฎหมายของกรมการประกันภัยหรือคปภท่านจะได้รับการบริการที่ดีอย่างสม่ำเสมอและชี้แจงผู้ประกันภัยทราบด้วยนะครับไปถึงเรื่องอื่นด้วยอันนี้ในจรรยาบรรณข้อที่หก มิฉะนั้นแล้วท่านจะซื้อประกันท่านจ่ายแค่ค่านายหน้าให้เขาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจากเขาและท่านจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีในข้อที่หกนะครับไม่ลดหรือเสนอที่จะลดค่าบำเหน็จวันนี้ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยเก็บมาเล่าออกมาฝาก เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมได้ รู้ว่าการที่เราจะไปทำประกันกับตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยต้องนึกถึงเรื่องของความถูกต้องด้วยนะครับ ครับวันนี้เก็บมาเล่ามาฝากขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ